ธรรมชาติของจิตไหลลงต่ำ
ครับ
ธรรมชาติของจิตย่อมเสือก เห็นไหม ย่อมเสือกย่อมใส เคยได้ยินคำนี้ไหม
สมอยู่ในจิตใช่ไหมแม่ไอ้สิ่งต่างๆที่มันผ่านมาสัญญาอนุสัย
นั่นแหละ อ่า อนุสัย มันไม่ใช่เพิ่งเป็น เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เกิดขึ้นกับเรา นั่นแหละคือสิ่งที่เราสะสม
ครับ
อ่า ฉะนั้นเราไม่ต้องไปย้อนดูอดีตเลย เราไม่ต้องไปตามหาอนาคตเลย
อืม
ครับ
อ่า ปัจจุบันนี่แหละ แล้วเราก็จะเห็นว่า ไม่ว่าอดีตหรืออนาคตล้วนอยู่ในความคิด ธรรมชาติของคนเนี่ยตำหนิเอาไว้ก่อน ทำไมมันถึงชอบตำหนิ เคยสังเกตไหม อ่า ทำไมมันชอบตำหนิ
ครับ
เพราะมันสั่งสมตรงนี้ เวลาเห็นคนทำดีเนี่ย มีสักขณะไหมที่มันอนุโมทนากับเขา จริงๆ อนุโมทนาด้วยใจจริงๆ เราจะเห็นเลยว่า โอ้ น้อยมากๆ แต่ก่อนเราเข้าใจว่าเราทำดี
ครับ
เราเข้าใจว่าเราดีแล้ว แต่เราดีดีแค่ข้างนอก
ใช่
เพราะดีตัวเนี้ยยังไม่เข้าถึงจิตถึงใจ
เออ
ไม่เห็นตัวเองไง อ่ะ มันเลยออกไปเปรียบเทียบ
ใช่ออกออกไปวัด
อ่า ออกไป ออกไปเปรียบเทียบ ออกไปวัดกับเขาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อ่า เราก็ทำได้อย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหม
เออ
ไม่มีทางที่จะอนุโมทนา เพราะอะไรอ่ะ เพราะมัน มันมีความเปรียบเทียบ อ่า เราจะเห็นคนอื่น กิเลสเนี่ย มันจะเห็นคนอื่นดีกว่ามันไม่ได้ มันไม่ยอม
ครับ
นี่คืออาการของกิเลส อ่า รู้ไว้เลยนะ ว่าเราจะให้อาหารมันไหม อ่ะ เราจะตอบสนองมันยังไง
เออ
อ่า แต่ถ้าเป็นฝั่งกุศล
ถ้าดูถังใสเนี่ยมันจะเป็นน้ำ
เห็นคนอื่นทำดี
ก่อนนี่เป็นเศษอาหารเลย
อนุโมทนา อย่างน้อยๆ มันยังไม่อนุโมทนา พามันอนุโมทนา อาศัยเจตนาเนี่ย ฝืน ฝืน
อ๋อ
เปลี่ยนล่อง
ครับ
ไม่ ไม่ตามล่องเดิม สร้างล่องใหม่ สร้างสัญญาใหม่ขึ้นมา
ครับ
อ่า พอเราทำมันจน จนมันเริ่มเป็นนิสัย เราจะเห็นเลยว่า อ๋อ ความสุขมันง่ายมากพี่หนึ่ง อ่า ความสุขมันง่ายมาก แค่อยากให้คนอื่นมีความสุข เราจะเริ่ม เริ่มมีความ สุขเล็กๆขึ้นมาในใจ อ่า เหมือนเรา อยาก เราไปเจอกาแฟดีมาแก้วหนึ่งร้านหนึ่งเมล็ดกาแฟดีๆเลยนะ อุ้ยอยาก
ครับ
อยากให้คนอื่นได้ชิม เชื่อไหม มันจะขนขวาย มันจะซื้อ มัน มันอยากให้คนอื่นได้รู้สึกดีอ่ะ
อืมอืม
อ่ะ กลับ กลับกันนะ โอ้โห กูเจอร้านดีแล้ว อย่าไม่บอกใครหรอก
อืม
<laughs> กลัวคนอื่นได้กิน <laughs> ซื้อมาก็แอบกินคน
ครับ
ดูความรู้สึก
แต่แต่ แต่แต่ก็มีอีกประเภทหนึ่งนะแม่ไม่บอกใครหรอก
อ่า
แต่ว่าอยากจะ service ไงแม่อยากจะเอ้ยถ้าอยากกินนะบอกฉันเดี๋ยวฉันจะซื้อให้แล้วบริการให้อย่างนั้นก็มีนะแม่มีคนประเภทนี้ก็มี
อ่า อ่า มีมีแยกย่อย อ่า
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ มันต้องอาศัยกุศลเป็นตัวดำเนิน
ครับ
ใจที่ดีเท่านั้นถึงจะไม่ทุกข์
เออ
เราจะเอาความดีของกุศลนี่แหละ มาสู้กับนิสัยเดิมที่มันเป็นอกุศล พอมันมีกำลังเชื่อไหม พอมัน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 มีกำลังเท่าๆกันมันจะยื้อกัน
ครับ
อ่า ตัวอยากทำดีก็มีตัวสันดานเดิมก็ขึ้นมาโอ้โห
อืม
มัน <laughs> สนามรบที่แท้จริงคือร่างกาย คือจิตใจเรานี่แหละตำรวจก็อยากเป็นบวชก็อยากบวชอ่ะเคยเห็นไหม
ครับ <laughs> เออ
<laughs> เลยใส่ผ้าคลุมแล้วใส่หมวกตำรวจอ่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมเนี่ย มันเป็นธรรมในตัวมันเอง
อืม
ทานศีลภาวนาคือมีสติต่างรวมลงอยู่ในนี้แหละพี่โชค
ทั้งหมดเลยเนาะ ครับ ครับ
พระเจ้าสอนเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ท่านเน้นเนี่ยแม้แต่เรื่องการสอนท่านเน้นเรื่องศีลสมาธิปัญญานะนี่คือมรรคนะ
นี่คือทางเดินครับ
ท่านพูดสอนเยอะที่สุดคือเรื่องนี้
ครับ ครับ
รวมลงอยู่ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในเมื่อตัวนี้เป็นเหตุทีเนี้ย วกเข้ามาถามตัวเองมองเข้ามาดูในหัวใจตัวเองมีข้อแม้ไหม
ครับ
เวลาที่อยากให้เห็นไหม มันมีนะหนูเห็นตัวเองเนี่ยอ่า โอ้โหฉันจะตื่นตีสี่ตื่นตีสองมาจะไปลงครัวจะไปทำนั่นทำนี่อ่ะพอถึงเวลา โอ้ยพรุ่งนี้ดีกว่า
มาแล้ว
ฝนตกปรอยๆเดี๋ยวไม่สบาย
มันมีข้อแม้กับความดีมันมีเหตุผลเสมอ
อืม
ครับ
เห็นไหมทีเนี้ยเรามีเหตุผลไหม ในหน้าที่ของเรา
ครับ
อ่าเราให้กิเลสมีกำลังหรือเราจะเอาคำสอนเอาธรรมเป็นกำลังเนี่ยมันวัดสอบจากตรงนี้
เออ